สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ซื้อปลาเผามากินนะครับ นี่เลย นี่ลอกไม้เสร็จเลย นะครับ นี่มีมีมีลวกน้ำจิ้มสองแบบครับ เรียกผักผักด้วย นี่ครับ นี่ จุดกล้องก่อนครับ นี่แบบที่สองนะฮะ
อ่ะ ลอกปลาออก
ทำร้ายมัน เค็มเกลือ สงสัยจะหอม ชิมสัก อืม อร่อย ผักครับ ถ้าน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ถือว่าอร่อย ไปละ อืมไปละ เจอกันคลิปหน้านะครับ ที่เท่าไหร่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe ผมนะครับ กินต่อ